สวัสดีค่ะหนูนะคะ วันนี้หนูจะมาทดลองเรื่อง
น้ำกับน้ำมันค่ะ
น้ำกับน้ำมัน
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
มัน มีสีผสมอาหารเทลงไปน้ำแต่หนูผสมมาแล้วค่ะ
แล้วก็มีน้ำ
หนูจะเอาแล้วก็มีน้ำมันมาไป
ต่อไปจะเทน้ำมันลง เลยเทให้หมดเลยค่ะ
มันเหมือนน้ำมือ
น้ำมันกับน้ำเห็นไหมมันจะแยกเป็นชั้นๆไม่ผสมกัน อ่า ปิดฝาเลยเดี๋ยวหกค่ะ
เห็นไหมคะ น้ำกับน้ำมันมันจะไม่ผสมกันมันจะลอย หนูขอลองค่ะอย่างหนึ่งนะคะ มัน มันไม่รวมแต่ฟองมันฟองมันคือน้ำมันค่ะ สวยมากเลยมันเหมือนกับเค้กอยู่ในน้ำอ่ะ วันนี้หนูขอจบการทดลองแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย
Hickory dickory dock, the bee buzzed round the clock. The clock struck five.